10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
To you. Happy birthday to you.
เออ
โอ้ยใหญ่ไปใหญ่
ให้รวยให้รวยให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ จะมีความสุขความตายให้โชคเบอร์ลาวันนี้เลย
บองบอง วันนี้วันอะไร วันเกิดน้องชาย Happy birthday to you. I love you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Alex.
Happy birthday หลวงขอให้หลวงสุขภาพแข็งแรง ขอให้ รวยๆ ดูแลน้องทุกคนดูแลพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุข มาหมารักนะ โอเค จุ๊บจุ๊บ
Happy birthday หลวงนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็ให้เป็นปีที่ดีของน้องๆพันนี้นานๆนะครับนะขอบคุณที่ดูแลน้องๆ Happy birthday ขอให้มีความสุขหมาหมารวยรวยรวย
อ่ะทำไม อ่ะลองบอก Happy birthday มาบอกอ่ะ
Happy birthday
เอาเริ่ม
พอ ห้ามกินเบียร์และถ้ากลับไปแล้วกินแต่น้ำเปล่าก็พอกินน้ำได้ก็ได้อยากเป็นเหล้าก็เบียร์เข้าใจไหม
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday นะ
Happy birthday to you.
Happy birthday สุขสันต์วันเกิดนะครับชาติชาย
Happy birthday ค่ะ
หลวง ก็นะหลวงสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมามีตังค์เยอะๆ ไม่เจ็บไม่จนจบจบ
ถูกหวยทุกเบอร์ทุกงวดเลยนะคะ ได้เยอะๆมาแบ่ง
ให้น้องบ่าวผีมีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังดังที่หวังทุกๆประการ
Happy birthday ลุงนะ
Happy birthday นะหลวงนะคะขอให้นะหลวงมีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะปลอดภัยจากโควิดนะคะ
Birthday ลุงนะมีความสุขมากๆครับ
สุขสันต์วันเกิดนะอ้วนนะขอให้อ้วนมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเป็นพ่อที่ดี เป็นสามีที่ดีนะคะ
นะคะ พี่น้องให้เลยบัวเร็วๆ โอเคไหม ชอบไหม ชอบน้องไหม ชอบ